บ่เห็น
สวัสดีครับผม นี่นะครับ โอ้ ช่างไฟก็อยู่นี่เด้อครับพี่น้องแฮ่งคิดยากอยู่ว่าผู้ใดสิมาต่อให้
ได้
นะครับป๊าดขอบคุณนะครับผม
ไม่ต้องยากไม่ต้องยาก ไม่สูตรจัดการให้ไม่ต้องยากไม่ต้องคิดมาก
เดี๋ยว ได้ทิปมื้อแลงหลายๆจะมา ปันให้ช่างไฟด้วยนะครับ ขอให้ได้ทิปหน้าเวทีสัก
มันมา
เนาะครับ แฮ่งคิดยากอยู่
พอได้ชวดแก้หนาว
เราซื้อไปมีผู้ใดต่อให้เราบ่ซั้นดอก นี่นะครับ พ่อจัดการให้เลย สุดยอดครับ กล่องสุดก่อนเสร็จ
เกี่ยวกับฟืนกับไฟมีอะไรปรึกษาได้
ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่
พ่อเรียนช่างไฟมาเหรอครับ
ไม่ได้เรียนแต่ว่าเคยมีประสบการณ์เรื่อง
อ๋อ ประสบการณ์ล้วนๆ งานไฟนี่บ่รู้เรื่องเลยครับ โลโก้ก็บ่รู้เรื่อง ไปซื้อปลั๊กมาอั่น
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
มัน
แพงไหมเม็ดเท่าไหร่ราคา
อันเนี้ย20 เมตรมัน250 50 บาท แล้วอันนี้ก็250เป็น500
เออ
เพราะว่าแต่ถ้าซื้อเขาต่อแล้วมันก็800แหมพ่อ โลโก้ก็เลยว่า800มันได้10 เมตรแหม ก็เลยเอาแบบนี้อะดีกว่าแหม
อืม
มันประหยัดกว่าแล้วมันก็ได้ยาวกว่าอย่างงี้แหม
ใช่ใช่ใช่ เอ้า
นี่นะครับ
วางไว้ไหนก็ได้เป็นผมเนี่ย
นี่แหละพ่อ
ว่า
เอาถ้าเสร็จธุระแล้วเอาแผ่นใหญ่ๆนี่ลงให้หนูเลยนะ
ได้ได้
คุณโมมาแล้วครับ
เอาลงมาเลยเพราะหนูจะเปลี่ยนใหม่
โอเคโอเคโอเค
กำลัง ต่อบรรเลง <coughs> นี่ก็คลังชุดเรานะครับ ก็ หลายสิ่งหลายอัน บรรยากาศพี่น้อง นะครับ
โลโก้นั่งไหนเนี่ย
นี่ครับ อยู่ข้างๆรถบัสครับ นั่งอยู่หลังสุดเพื่อนเลยครับ จะมาหาหม่องแลนสอดมาก่อน สิมานี่ตัวนี่แหมเจ็บเจ็บเจ็บมานี่ ตัวนายเอกให้พี่น้อง นายเอกให้ นี่นะครับ คันแม่นโลโก้บ่รู้เรื่องเด้อครับ จะต่อหม้องใดไปไส
สายมันสั่นครับ
อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมแดนมาแล้วพี่น้อง เรียกเอาเด้อล่ะ สามหยุมสิบ <laughs> อยากได้อันใดเรียกเอา เรียกเอา พาหมู่มาเรียกเอา บรรยากาศพี่น้อง เดินดีดีขี้ดินทรายพร้อมเด้อครับมื้อแลง ไงกุ๊บ พี่น้อง
พัดลมนะ พัดลมใช้ได้ป่ะป๋าพัดลมใช้ได้ป่ะ
นี่ครับบรรยากาศ หลังเวทีทางนี้เฮ็ดหยัง นี่นะครับ หลังเวทีของเรา เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาทดสอบดูว่า โอ้โฮ สุดยอดมากเลยนะครับ ป๊าด ช่างฝีมืออีหลี พี่น้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บบึดเดียวครับผม
เดี๋ยวเทศก่อนเดินไปแล้ว
แล้ว
เอาเดี๋ยว
ติดทุกปลั๊ก ขอบคุณมากๆครับ พ่อเขาต่ออยู่นี่ไปได้เลยบ่นี่ครับ
ได้
เนี่ยโลโก้ก็สิถือไปเลย ป๊าด ขอบคุณมากๆนะครับผม มันมานเด้อพ่อมื้อนี้
มา
มันมานก่อนจั่งสิมาให้ค่าสปอนเซอร์ดอก <laughs>
มาจะเราไปโลโก้
โอ้ย ครับ สาธุ
พลังบ้านฮักน้องโลโก้ลายขนาดไล่สวนน้ำแดงโอ้มาดีแล้ว
แม่นบ่ครับอ๋อขอบคุณหลายๆครับผม อืม ครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นธุระให้เด้อพี่น้อง คันซั้นก็จักสิไปเหลียวหาผู้ใด ยังคิดอยู่ โอ้ย คันบ่ได้ต่อผู้ใดสิไปต่อให้เราน้อซั้นดอก
ไม้ไม่ได้หายนี่
นี่นะครับ อะไรนะครับ
ไม้ไม่หน่อยนะมันจะหายนี่เพราะไหม
เออ <chuckles> แม่นอยู่ครับ ต้องเขียนชื่อไว้เนาะพ่อ
เราก็หายอยู่เลยพอดีมัน
อืม นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ มีไฟใส่แล้วพี่น้องบาดที่นี่
นั่งกับใครโลโก้
โลโก้นั่งกับช้างน้อยแล้วก็น้องเฟสครับ มื้อนี้กางเต็นท์เดี๋ยวเลิกเร็วไหมพ่อ เลยบ่ได้กางเต็นท์เดี๋ยวพ่อ นี่นะครับ นี่แดนเซอร์เราก็กำลังมาเลือกชุดเลือก เซิ้ตไป ปลั๊กไฟเราก็ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ต่อตรงนี้เลยครับ ไม่พอแล้ว ปลั๊กไฟเราใช้ได้แล้ว มีโต้เนี่ย ทางออกขึ้นหยาข้าน
ไปไงเสียบไง
ครับพ่อ
เสียบนี่ใช่ไหม
ครับ เสียบนี่ก็ได้ครับผม มันเสียบได้ใช่ไหมครับ โอเค แล้วพวกก็จะหยาไปตรงนี้ ฮอดอยู่เดะเนาะ นี่ครับพี่น้อง สายไฟใหม่เรามาแล้ว ฮอดบ่น้อบัดนี้ข้อย ฮอดบ่น้อพ่อ คือสิไกลแท้ ฮอดบ่ล่ะพี่น้องนี่
เสียบแล้วนะลูกเสียบแล้วพ่อเสียบแล้ว
เดี๋ยวนะครับ มันยังบ่ฮอด <chuckles> มันสิฮอดไสบ่
เอานั่นดิ ก็ดึงไปที่ล่ะ
อ๋อ เหลืออีกหลายอยู่บ่ครับอ๋อ
เหลืออยู่
ถึงอยู่ครับ โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮอดอยู่พี่น้อง ว่ามันสิบ่ฮอดพี่น้อง จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ย ฮอดพอดีพี่น้อง นี่ล่ะ คักแน่บัดนี้ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพอๆกันคลิปต่อไปครับ